ชุมพรเมืองพลังมังกร 5 ทิศ ชุมพรดินแดนแห่งความเชื่อและศรัทธาตามตำนานจีนโบราณ ที่เชื่อกันว่าเป็นเมืองพลังมังกร 5 ทิศอันศักดิ์สิทธิ์ โดยแต่ละทิศเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญที่เปรียบเสมือนส่วนต่างๆของมังกรทอง ซึ่งล้วนเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ที่คอยปกปักรักษาลูกหลานชาวชุมพรให้อยู่เย็นเป็นสุข และนำพาความสำเร็จมาสู่ผู้ที่ได้มากราบไหว้ขอพร พลังมังกรที่ 1 ปากมังกรทอง ณ วัดแก้วประเสริฐ วัดแก้วประเสริฐในอำเภอปะทิว ถือเป็นจุดเริ่มต้นของพลังมังกร ด้วยตำแหน่งที่ตั้งโอบล้อมด้วยหุบเขาทั้งสองด้าน และอยู่ระหว่างแนวร่องน้ำชายฝั่งทะเล ทำให้เปรียบเสมือนปากมังกรทอง อันเป็นจุดที่รับพลังงานแรกเริ่ม เปรียบได้กับปากท้องของชาวจีนโบราณ ที่อาศัยเส้นทางน้ำในการดำเนินชีวิต พลังมังกรที่ 2 หัวมังกรทอง ณ หาดทุ่งวัวแล่น และหาดไซรี หาดทุ่งวัวแล่นอำเภอปะทิว ซึ่งทอดยาวเชื่อมต่อกับหาดไซรีในอำเภอเมืองชุมพร อันเป็นที่ตั้งของตำหนักเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้น ถูกเปรียบดั่งหัวมังกรทอง ด้วยความยาวของชายหาดที่สอดคล้องกับปีเกิดของเสด็จเตี่ย ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวชุมพร พลังมังกรที่ 3 ลำตัวมังกรทอง ณ เขามัทรีชุมพร จุดชมวิวเขามัทรีชุมพรที่ประดิษฐานขององค์เจ้าแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ปางมหาราชลีลา เปรียบเสมือนลำตัวของมังกรทอง ซึ่งเป็นจุดรับพลังมังกรจากธาตุฟ้าและธาตุทอง ที่เชื่อกันว่าจะช่วยเปลี่ยนพลังร้ายให้กลายเป็นพลังแห่งความดี และนำมาซึ่งความสำเร็จแก่ผู้ที่มากราบไหว้ขอพร พลังมังกรที่ 4 ท้องมังกรทอง ณ โรงเจรักศิลธรรม โรงเจรักศิลธรรมในตำบลปากน้ำ ได้รับการขนานนามว่าเป็น ท้องมังกรทอง ซึ่งเป็นจุดรับพลังมังกร 5 ธาตุ ได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ และทอง ที่เชื่อกันว่ามีอานุภาพช่วยปัดเป่าสิ่งเลวร้ายให้หมดไป และนำพาพลังแห่งความสุขเข้ามาสู่ชีวิต พลังมังกรที่ 5 หางมังกรทอง ขุมทรัพย์ทางอาหาร ณ อำเภอหลังสวน ปิดท้ายด้วยอำเภอหลังสวนที่มีชื่อเสียงด้านความอุดมสมบูรณ์ของสวนผลไม้หลากหลายชนิด เปรียบเสมือนหางของมังกรทอง และยังเป็นที่ตั้งของเรือจักรีนฤเบศรจำลอง รวมถึงศาลกรมหลวงชุมพร ทำให้ที่นี่ได้รับสมญานามว่า พลังมังกรแห่งขุมทรัพย์ทางอาหาร อันแสดงถึงความมั่งคั่งและสมบูรณ์พูนสุข ตำนานพลังมังกรห้าทิศนี้ ได้กลายเป็นความเชื่อที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานในหมู่ชาวจีนโบราณ และยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน จังหวัดชุมพรจึงถือเป็นทำเลทองแห่งพลังมังกรอย่างแท้จริง เพราะทุกสถานที่ล้วนเป็นที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานชาวชุมพร ให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป